สวัสดียามเช้านะคะอันนี้ แม่ครูได้มายืนอยู่ที่หน้าองค์ปู่ปริจิตรนะคะ เป็นช่องใหม่ เพิ่ง ทำเมื่อวานเนี้ย อาจารย์เสนศรีนรินทร์ ได้เดินทางมาจากสุรินทร์มาหาแม่ครูที่บ้านนะคะ ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยที่ท่านมาแวะเยี่ยม นะคะ แม่ครูก็ แต่ก่อนนะไม่เคยคิดไม่เคยฝันจริงๆอย่างที่ว่านั่นแหละ
ข่อยคนอีสาน
คนอีสานจังหวัดไหนเนาะ
อุดรร้อยเอ็ด
อ๋อ
หัวแดงแดงแดงเครื่องดำเครื่องนี่แหละก็
โอเค <laughs> ค่ะค่ะค่ะ นะคะเนี่ยเห็นไหม มี FC จากร้อยเอ็ดเดินทางมาแต่เช้านะคะ คนอีสานเหมือนกันอุดรขอนแก่นร้อยเอ็ดสุรินทร์บุรีรัมย์นะคะ ฝากช่องแม่ครูด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะทางบ้าน อากาศหนาวหรือยัง ทางนี้หนาวแล้วนะ ท้องฟ้าสดใสมากวันนี้ ฟ้าโปร่ง ปลายฝนต้นหนาวนะคะปลายฝนต้นหนาว เริ่มหนาวทำให้บรรยากาศ สว่างไสว เย็นสบาย เมื่อคืนก็นอนห่มผ้าทั้งสองผืนนั่น เนี่ยวันนี้ นะคะยังไงก็ขอฝากช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะคะ